นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการคนละครึ่ง พลัส ในวันแรกนะคะว่าประชาชนให้ความสนใจอย่างมากค่ะตั้งแต่เปิดให้ใช้สิทธิ์เวลาหกนาฬิกาโดยเพียงแค่สองชั่วโมงมีผู้ใช้สิทธิ์แล้ว
เรายังบอกว่าเรายังมีวิธีที่จะทำให้การค้าระหว่างไทยกับอเมริกามีสมดุลนะ อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
สี่แสนเจ็ดหมื่น
อะไรอย่างเงี้ย
คน
ถ้าสมมติลดภาษีไปลดภาษีมาเราก็ได้ลดภาษี
ยอดใช้จ่ายรวมกว่า แปดสิบสี่ล้านบาท ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ร้านค้าโดยระบบเป๋าตังสามารถทำงานได้อย่างดีราบรื่นไม่มีปัญหาเหมือนในรอบก่อนๆค่ะ สำหรับร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมีจำนวนกว่า หกแสนสามหมื่นแปดพัน ร้านค้าแบ่งเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มกว่า สามแสน ร้านร้านธงฟ้า หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ร้านส่วนร้านประเภทอื่นๆรวมประมาณ สองแสน ร้านโดยมีร้านค้าใหม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกประมาณ สี่พันหกร้อย ร้านค้าค่ะ โดยร้านค้าในภาคอีสานเข้าร่วมมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ด ของทั้งหมดรองลงมาคือภาคใต้ร้อยละ สิบห้า กรุงเทพมหานครร้อยละ สิบสี่ ปริมณฑลร้อยละ สิบสี่ ภาคกลางร้อยละ สิบสาม ภาคเหนือร้อยละ สิบ ภาคตะวันออกร้อยละ สิบ และภาคตะวันตกร้อยละ สี่ ค่ะ